เผยเส้นทางรักรักแท้มีอยู่จริง โอ๊ต ปราโมทย์ พลอยชา แต่จบแล้ว ปิดฉากรักหวาน โอ๊ต ปราโมทย์ เปิดใจยุติสัมพันธ์ พลอยชา แล้ว7 เดือน เหตุผลเรื่องเวลาและภาระหน้าที่ ผู้ประกาศ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ในวงการบันเทิงไทยความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับบุคคลนอกวงการมักได้รับความสนใจจากแฟนคลับอยู่เสมอ และหนึ่งในคู่ที่เคยถูกจับตามองไม่น้อยคือ โอ๊ต ปราโมทย์ประธาน นักร้องและพิธีกรอารมณ์ดีกับ พลอยชา บล็อกเกอร์สายแฟชั่นและบิวตี้ที่มีสไตล์โดดเด่นล่าสุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ จากรักหวานสู่ทางแยก เมื่อเวลาและภาระหน้าที่เป็นอุปสรรค ผู้ประกาศ โอ๊ตและพลอยชาเริ่มเปิดเผยความสัมพันธ์ต่อสาธารณชนในช่วงกลางปี 2023 หลังจากมีข่าวลือก่อนหน้าอยู่ระยะหนึ่ง โดยโอ๊ตได้พูดถึงพลอยชาในหลายรายการและบทสัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงชื่นชมถึงความเข้าใจ ซึ่งกันและกันแม้ตนจะเป็นคนทำงานในวงการที่มีตารางเวลาไม่แน่นอนขณะที่พลอยชาก็มีบทบาทในโลกออนไลน์ที่ไม่แพ้กันความสัมพันธ์จึงถูกมองว่าเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว แม้จะไม่หวือหวาในโลกโซเชียล แต่ก็มีโมเมนต์น่ารักผ่านตาแฟนๆ อยู่เป็นระยะ ทั้งการไปเที่ยวด้วยกันการออกงานแบบเป็นกันเองรวมถึงการให้กำลังใจกันในช่วงเวลาที่อีกฝ่ายเผชิญภาระงานหนักเรียกได้ว่า ทั้งคู่ต่างพยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้ท่ามกลางตารางชีวิตที่แน่นขนาด อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปทั้งโอ๊ตและพลอยชาก็ต้องเผชิญกับความเป็นจริงของชีวิตที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก แต่รวมถึงเวลาที่ไม่สามารถจัดสรรให้กันได้เหมือนเดิม กระทั่งในช่วงปลายปี 2024 ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มมีระยะห่างมากขึ้น และในที่สุดก็ยุติความสัมพันธ์ลงอย่างเงียบๆ โดยไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนในทันที โอ๊ตยืนยันสถานะโสด จบด้วยดีไร้ดราม่า ผู้ประกาศ จนกระทั่งในเดือนมิถุนายน 2025 โอ๊ต ปราโมทย์ได้ออกมายืนยันสถานะปัจจุบันว่าเขาได้กลับมาใช้ชีวิตในฐานะคนโสดอีกครั้ง และการเลิกรากับพลอยชาได้เกิดขึ้นมานานราว 7 เดือนแล้ว โดยให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของภาระหน้าที่และเวลาที่ไม่สามารถประสานกันได้ แม้ความรักครั้งนี้จะจบลงแต่โอ๊ตก็กล่าวในเชิงให้เกียรติว่าเขายังคงรู้สึกดีและขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันกับพลอยชาพร้อมยืนยันว่าทั้งคู่ไม่มีเรื่องบาดหมางหรือดราม่าใดๆเป็นเพียงการแยกทางด้วยความเข้าใจค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าการตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เพราะเรื่องของเวลาและภาระหน้าที่เป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยในคู่รักที่อยู่ในช่วงสร้างตัวหรือไม่คะ